สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะนบสวัสดีทางบ้านด้วยนะคะ
วันนี้มีข่าวอะไรมารับ
ค่ะ
แจ้งให้ทราบกันบ้างครับ
วันนี้กรมเราก็มีอยู่ข่าวหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการดูแลเด็กติดเชื้อโควิดนะคะ
เด็กติดเชื้อเลยเหรอ
ใช่ ช่วงนี้จะมีข่าวว่าเด็กเริ่มติดเชื้อกันมาก
ใช่
แล้วก็จาก
มีคลัสเตอร์ฟันน้ำนมอะไรกัน
ใช่จากการที่ได้ทราบข่าวจากเอ่อน้องที่เป็นดาราที่สนิทกันก็ทราบมาว่าโรงโรงพยาบาลเด็กตอนนี้เด็กติดเชื้อกันเยอะด้วย แล้วก็
อ๋อครับ
มีการขอรับบริจาค
อ่ะ
เงินเพื่อช่วยโรงพยาบาลแต่ว่าอันนี้มา
มีคำแนะนำอะไรยังไงบ้าง
อ่ามาพูดถึงคำแนะนำของกรมเรา
ครับผม
ก็คือท่านอธิบดีกรมอนามัยของเรานะคะนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยนะคะ
ครับ
ท่านได้กล่าวว่าขณะนี้จะมีเด็กและคนในครอบครัวเนี่ยติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
ครับ
ทีนี้ทางคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเนี่ยได้กำหนดแนวทางปฏิบัติมาถึงสี่แนวทาง
ครับ
แนวทางที่หนึ่งก็คือกรณีที่เด็กเป็นผู้ติดเชื้อ แล้วก็มีผู้ปกครองติดเชื้อด้วยเนี่ยให้เข้ารับการรักษาโดยเน้นอยู่กันเป็นครอบครัวเลย
ครับ
แนวทางที่สองก็คือเด็กติดเชื้อแต่ผู้ปกครองไม่ติดเชื้อ แต่เขาจะให้เข้าไปผู้ปกครองเข้าไปดูแลได้ในโรงพยาบาลหรือ hospital
ครับ
โดยผู้ปกครองนั้นต้องอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว
ครับ
ค่ะ ในกรณีถ้าเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็จะจัดพื้นที่โดยเฉพาะให้กับเด็กและผู้ปกครองได้ได้อยู่ใกล้กัน
ครับ
และแยกออกจากผู้ติดเชื้อเพื่อลดความเสี่ยงเชื้อจากผู้ติดเชื้อท่านอื่นๆ ส่วนแนวที่สามเนี่ยก็จะเป็นเด็กไม่ติดเชื้อแต่ผู้ปกครองติดเชื้อเนี่ยก็เสนอแนะว่าให้ญาติเป็นผู้ดูแล หากว่าถ้าเด็กไม่มีญาติเนี่ยให้ส่งไปที่สถานสงเคราะห์
ครับ
หรือบ้านพักในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นคนดูแล
ครับผม
ส่วนแนวทางที่สี่ก็คือจะเป็นกรณีที่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ก็ให้คณะกรรมการป้องกันโรคจังหวัดหรือกรุงเทพเป็นคนพิจารณาเรื่องการใช้พื้นที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยในชุมชนเป็นโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจอ่าและในกรณีที่เรื่องของการดูแลพอพอเด็กเข้าไปพักฟื้นอะไรเงี้ยผู้ดูแลเด็กอ่ะก็ควรจะชวนเด็กพูดคุยเพื่อให้คลายกังวลจากเรื่องของการติดโควิด
ครับ
แล้วก็พยายามติดต่อทางออนไลน์ให้เขาได้คุยกับครอบครัวเป็นวิดีโอเป็นวิดีโอคอลไลน์หรืออะไรเงี้ยให้เด็กได้เห็น
ใช้วิธีการสื่อสารออนไลน์
แล้วก็หากิจกรรมให้เด็กทำเพื่อพัฒนาการของเด็กอย่างเช่นงานฝีมือต่อจิ๊กซอว์แล้วก็เล่านิทานเป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็ยังเน้นให้เรื่องของทานการทานอาหารด้วยให้เด็กทานผลไม้ห้าสีเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ให้หมั่นทำความสะอาดเครื่องเล่นของเล่นตัวเองด้วยน้ำยาความสะอาดทั่วไป
ครับ
นะคะ แล้วก็ กลับมาดูเรื่องของอาหารก็คือให้ทานปรุงสุก แล้วก็ สอนให้ อ่าล้างมือให้สะอาด
ครับ
แล้วก็เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากด้วย แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ ถ้ามีโอกาสก็คือให้ออกกำลังกายทุกวันด้วย
โอ้โหคำแนะนำเพียบ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่า เป็นทุกอย่างจริงๆ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บุคลากร
ค่ะ
ที่อยู่ด่านหน้า คุณหมอพยาบาล เป็นทั้งคนดูแลคนไข้
ค่ะ
เป็นทั้งคนตรวจคนป่วย เป็นทั้งคนต้องมาดูแลเด็ก
ใช่
เป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งกำลังใจ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ
ใช่
ถ้าเราดูแลตัวเอง เราอาจจะไม่ได้ไปช่วยทำงานอยู่ด่านหน้า เพราะเราอาจจะไม่ได้มีความรู้นั้น
ค่ะ
การดูแลสุขภาพ ตัวเองไม่ให้ติดเชื้อ ก็จะเป็นวิธีการหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะ ช่วยคุณหมอ ช่วยคุณพยาบาล ช่วยทีมสาธารณสุขทุกๆทีม
ค่ะ
นะครับ พี่เจี๊ยบมีอะไรเสริมเพิ่มเติมก่อนจะจากกันไป
ก็ วันนี้เราพูดถึงเด็กเนาะก็อยากให้อ่าประชาชนที่เข้าเพจมา
ครับ
เนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดที่โรงพยาบาลเด็กนะคะก็จะมีอ่าบัญชีให้ช่วยกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือในในในการรักษาเด็กที่ติดเชื้อนะคะอันนี้คือทราบข่าวมาจากน้องจุ๋ยวรัทยานินคูหา
อ่า ครับผม ครับ
นะคะแล้วก็อยากฝากกำลังใจให้กับ ทุกคนทั้งแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์และรวมถึงพวกเราแล้วก็ประชาชนทุกคนเนี่ย ขอให้มีกำลังใจคือดึงพลังบวกว่าเราอ่ะต้องรอด
ครับ
นะคะแล้วก็ดูแลปฏิบัติตามมาตรการที่น้องเมย์ได้พูดไปเมื่อกี้แล้วด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะมีเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ เราก็ย้ำอยู่ตลอดตั้งแต่รายการตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี นี้ นะครับ เรื่องของการดูแลมาตรการ ดี เอ็ม เอ เอช ดี ที นะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามเป็นการไลฟ์ที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่เคยทำรายการมา ไม่เชื่อผมไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เชื่อคุณหมอ ขอให้เชื่อกรมอนามัย กรมอนามัย ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี สวัสดีครับ